จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะ เจอกับการนะคะบอกเลยค่ะ เจอกับข้าวง่ายๆแน่นอน อร่อยแบบบ้านๆจ้า เหมือนนั่งกินข้าวที่บ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มาแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดเผ็ดปลาสับนี่เลยจ้า เป็นปลาข้างเหลืองเนาะที่แล่ออกมาค่ะ การก็เอาไปสับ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 ประมาณสามขีดค่ะหนึ่งจานใหญ่ๆนะคะ นี่เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ เครื่องที่การจะผัดก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดสองช้อนกะปินิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนได้ แล้วก็เครื่องผัดเผ็ดนะคะ การก็จะใส่พริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบแบบนี้นะคะ เขียวแดงก็ได้ค่ะ ของการอ่ะไม่มีสีแดงก็เล่นสีเขียวเลยจ้า ค่ะ ไปค่ะ ผัดกันแบบบ้านๆ อร่อยหอมๆกันค่ะ จะประมาณว่าอารมณ์แบบว่าพ่อแม่ทำให้เรากินอ่าจะได้อารมณ์นั้นเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการผัดกันค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ แต่อร่อยหอมฟุ้งๆแน่นอนจ้า ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัด ใส่พริกแกงกับกะปิลงไปนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ ผัดพริกแกงไปก่อนเลยจ้า อุ้ยนี่ไงนี่ไงอืมอย่าให้ร้อน อย่าให้น้ำมันร้อน มันจะกระเด็นนะคะ นี่ไงคะอืมเจ็บแล้ว เจ็บเหมือนแบบว่าใครเอาอะไรมาจี้เลยอะ ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆผัดไปก่อนค่ะ ผัดให้พริกแกงหอมฉุยเลยนะคะ กลิ่นกลิ่นพริกแกงกับกะปิ พอเวลามันโดนน้ำมัน พอมันได้แบบผัดแบบว่าให้มันหอมเนี่ยกลิ่นมันหอมแบบว่าชวนหิวข้าวมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สีพริกแกงเปลี่ยนแล้ว กลิ่นดีมากเลยนะคะ ค่ะ ได้ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็เอาปลาค่ะ เนื้อปลาข้างเหลืองใส่ลงไปเลย เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางนะคะ เนี่ยอีกหนึ่งเมนูร้านข้าวแกงนะ ที่การเห็นนะแถวประจวบนะคะ ปลาสับผัดพริกแกงเนี่ยค่ะ จะต้องมีเมนูนี้ ถ้าเห็นว่าแห้งไปหยอดน้ำจ้า นะคะ นี่ค่ะนิดหน่อย ไม่ต้องกลัวนะว่าปลาจะคาวค่ะ ก็คือมันเป็นปลาทะเลด้วยหนึ่ง มันจะไม่คาวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกสมุนไพรในพริกแกงเนี่ยมันจะกลบกลิ่น มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะให้ความหอมแบบชวนกินอ่ะ <laughs> ผัดนะคะ ปลาสุกนี่สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติง่ายๆค่ะ การก็จะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณเนี่ยประมาณสองช้อนเนาะ อ่า ค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงนะคะ ตัดรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ การจะใส่น้ำลงไปนิดนึง ปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้ได้ตามชอบค่ะ ใครจะชอบออกเค็มๆ ใครจะชอบออกหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ของการพอใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาไปแล้วรสมันจะ drop อะค่ะ งัดขึ้นด้วยเกลือค่ะ แค่ปลายช้อนชานะคะ นี่ไงผัดง่ายๆนะ โอ้โห สีสันน่ากินมาก บอกเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสชาติได้ที่ค่ะ เราก็ใส่พริกไทยอ่อนค่ะลงไป แล้วก็พริกเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เออ <laughs> จะเสร็จแล้วค่ะ พริกไทยอ่อนต้องให้สุกเนาะ ถ้ามันไม่สุกแล้วพอวางไว้นานๆแล้วมันจะดำ มันจะคล้ำ เนี่ยค่ะ ผัดง่ายๆเนาะ โอ้โห น่ากินมากเลย ข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้ะ อือหอมมาก บอกเลย หาไข่จงไข่เจียวมาอีกสักอย่างหนึ่งนะ โอ้โห เลิศค่ะ เลิศ เมนูนี้บอกเลย นี่เลยจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ค่ะ ปลาข้างเหลืองนะคะ สับผัดพริกแกงค่ะ อีกหนึ่งจานนะคะ หอมๆ อร่อยๆกันค่ะ นี่เลยบอกเลยค่ะ ไข่ดาวมา ไข่เจียวมานะคะ อร่อยเพลินพุงกันอีกหนึ่งจานจ้า ผัดกันแบบง่ายๆ ให้หอมๆ อร่อยๆกันแบบนี้เลยจ้า ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หอมมาก โอ้ เหมือนกับข้าวพ่อแม่ทำให้กินเลย